สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันนี้เอ่อวันเสาร์ ที่ห้าครับ พามาชมเจ้า เอส เค ศูนย์ สี่ ห้า Mark ทู กันหน่อย Mark ทู นะครับไม่ใช่ Mark ทู Mark ทู ผมจะออกเสียงว่า Mark ทู อันนี้จริงชื่อว่า Mark ทู นะครับ คันนี้อาร์มพิเศษนะครับเป็นรถที่ ต้องบอกว่า หาได้ยากนะสภาพเนี่ย เนี่ยเป็นคันแรกเลยที่ผมเคยเจอ Mark ทู อาร์มพิเศษครับนู่นครับเห็นไหม อ่า จะมีรูข้างบนสองรูนะครับ ส่วน Mark ทรี อาร์มพิเศษไปแล้วครับ เอาให้เราขยับเข้าไปข้างในครับที่จอดครับโรงจอดเพื่อ ทำการเช็คปุ้งกี ให้ แน่นนะครับพร้อมใช้งานตอนนี้ปุ้งกีรวมครับ ใครสนใจ โทรมาสอบถามได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับ หารถไว้ใช้งานหน้าแรงนี้ดูตัวเดินครับดูตัวเดินครับเร่งเครื่องเบาๆนะครับดู ดู นี่แหละคือ Mark ทู เอกลักษณ์ของเขา เร่งเครื่องเบาๆนะครับดูเอาครับอือหือ โอ้โห เป็นไหนเป็นไหน นี่ดูเอาดูเอา ฝากระโปรงมีครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ เอาปั่นก่อน ไบเทคเจ็ดสิบ ช่วงล่าง โรลเลอร์ไม่มีแตกครับ sprocket เต็มล้อนำเต็ม control บอกเลยว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ ไอ ครับ ไอ เพราะอะไร control เบามากครับเบาวิวครับใส่สปริงออนมาแล้วคันนี้ครับขับเบาดีมากเลยแล้วระบบมันได้ด้วย เอกลักษณ์ของ Mark ทู คือของเขา sprocket ใหญ่ครับนี่ sprocket ใหญ่นะ แล้วก็ล้อนำใหญ่ครับ sprocket ใหญ่ทำให้แรงบิด ในการบิดตัวแรง ถามว่าแรงไหมแรงกว่า Mark Three ครับบิดตัวสบายเลย แต่ถามว่าเดินเร็วไหมแพ้ Mark Three ครับ Mark Three เดินเร็วกว่าครับ เพราะว่าสเตอร์คันนี้มันใหญ่อะสเตอร์ก็เหมือน sprocket นั่นแหละ ดูครับ เสียงเครื่องเดินเบาๆเอานี่ครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเขาปั๊มยังดีนี่ครับ โอ้โห ส่วนคันนี้ไฟฟ้าครบระบบเต็มแล้ว อ่าใครหารถไว้ใช้งานก็ โทรมาครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดนะครับ โทรมาได้เลย ไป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 อีกไปอีก เข้าโรงซ่อมครับ โรงเช็คบำรุง เฮ้ยเปิดประตูได้ไหมนะเฮ้ย ไปอีกไปอีก เปิดประตูได้ไหมน่ะ คันนี้จบเรียบร้อยแล้วครับระบบไฟฟ้าครบ เสร็จให้ครบเต็มระบบเลยครับ จวดจ้าด เดี๋ยวจะเอาหนึ่งร้อยสี่สิบลงก่อนครับ เมื่อคืนย้ายมาจาก อ่า หน้างาน ไปทำงานชั่วโมงครับ ก็เลยฝากเขาไว้อยู่นู่นเลยไม่ได้กลับ เมื่อวานผมไปส่งรถอยู่อำเภอห้วยแถลง กลับจากห้วยแถลงก็ แวะเข้าไปเอากลับบ้านครับเมื่อคืน คืนเมื่อวาน เอาขึ้นเทรลเลอร์ แบบ โอ้ยแบบผมผมต้องลงมาดูเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะ เนี่ยร้อยสี่สิบเมื่อวานผมมาขึ้นเทรลเลอร์ทำไมมันถึงเกิดอะไรขึ้น มันลื่นครับ มันโดนผ้าใบแล้วมันลื่นเลยปกติมันไม่เคยลื่นเลยทำไมมันมันถึงลื่น ผมไปเหยียบไอ้ตรงที่เขาซื้อขี้ยางไหม ไบเทคมันเหยียบน้ำยางอ่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำน้ำขี้ยางนี่มันลื่นมากเลยนะ โอ้นี่แหละสาเหตุที่ทำให้ มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์แฉลบในถนนลาดยางน่าจะเกี่ยวนะ เกี่ยวไหมทุกคน โอ้แต่ลื่นจริงครับนี่วันนี้เดี๋ยวเอาลงเอาให้เราล้างทำความสะอาด ออกหน่อยเพราะว่าเหมือนจะ จอดทิ้งไว้หนึ่งคืนเหมือนจะน้ำกรดเหมือนจะกัดใบแท็กแล้วอ่ะ โอ้ โอเคครับเดี๋ยวเอารถลงก่อน เจ้าฮีโร่ก็อยู่นี่ครับเมื่อวานไม่ได้เอาไป แบตเสื่อม ตัดไม่ติดยังไม่ได้ซื้อแบตมาใส่ใหม่ ร้อยสี่ก็จะมี พรุ่งนี้ก็นัดเขาไปแล้วเนี่ย ร้อยสี่ คันนี้จะเข้างานอยู่บุรีรัมย์นะครับ พอดีงานด่วนครับ งานด่วน อ่า เสียเขาโทรมาวันนี้ ให้เข้าพรุ่งนี้เลย เดี๋ยวเรียกอาจารย์ชูกลับมาก่อนไม่รู้ว่าอาจารย์ชูจะมาได้หรือเปล่าเพราะว่า ติดรถเกี่ยวข้าวแล้ว ผมจะหาใครมาขับรอเทนเนาะบัดนี้ ต้องต้อง ต้องสอบถามดูก่อนนะครับ งานด่วนเลย อยู่บุรีรัมย์ครับ ไป อ่าทำไอ้อะไรนะ ที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ยอ่าเรือนจำ จะเข้าอ่าเรือนจำงานงานก่อสร้างเรือนจำบุรีรัมย์ครับคันนี้ โอ้ ก็ดีนะได้อยู่ ได้อยู่ใกล้ๆครับ อยู่ไม่ไกล ใหญ่เหมือนกันนะตรงนั้นอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอารถลงก่อน ไป <coughs> ดูแบบนี้มันอยู่ ดูความ ความรักเจ้านายของมัน ผมไปไหนมันต้องไปด้วยนะ โอ้หมามันสุดยอดเลยนะ นี่ขนาดเขาให้มันให้แบบมาแบบตัวใหญ่ๆแล้วอ่ะมันยัง มันยังติดมันยังรักเจ้าของดีมากเลยหมานี่ สุดยอดเลย ไอหมีนี่มันอายุสองปีกว่าแล้วนะ เป็นพันธุ์ลาบราดอร์ครับ ผู้กองเจี๊ยบให้มา พอดีที่บ้านเขามีหลายตัวเขาก็เลยให้มาตัวใหญ่ๆเลย มันก็มานะ พาขึ้นรถมามันก็มาเลยพาขี่ขึ้นมาในรถเลยเออบทหมามันจะมากับเราเนาะ บทเราจะเป็นเจ้าของเนาะ อ๋อโอ้ย ป๊อกเก็ตอยู่ข้างหลังนี่ว่า ลืมว่าเมื่อวานเอาป๊อกเก็ตขึ้นก่อน ประมาณนี้นะครับเราค่อยๆดันเข้าไปนะ เราค่อยๆเดินเข้าไปเดินเดินเดิน ผมไม่แปลกใจเลยทำไมแมคโครถึงมีกระจก ฝั่ง ฝั่งขวาเราบานใหญ่ๆเพราะไว้ดูใบแท็กฝั่งฝั่งขวามือของเราอะตอนนี้เราอยู่ในเก๋งขวามือเราจะมีกระจกบานใหญ่อยู่ ไว้ให้มอง ให้ชัดเจนนะครับเวลาขึ้นลง นี่ เราต้องมองกระจก ฝั่งขวาครับ เดินต้องให้เสมอกันนะครับ เดินต้องค่อยๆเดินให้เสมอกัน เออต้องค่อยๆครับ อึ๊บอ่า เปิดกระจกประตูฝั่ง ฝั่งซ้าย อ่าแล้วค่อยๆยกบุ้งกีครับยก ยกหมายถึงยกบุ้งกีขึ้นนะแล้ว ตัวรถแมคโครเราก็จะลงครับ ต้องค่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ อ่าค่อยๆยกปุ๊บ อ่ายกดูครับ สังเกตว่าบุ้งกีเราพ้น พ้นดินแล้วเราค่อยๆเดินลงนะ หน่อยโอ้ หลงหลงหลง หลงเพราะว่าปกติเคยเอาแต่ pocket ขึ้นก่อนนะอันนี้ pocket เอ้ยเคยเอาแต่ล้อนำขึ้นก่อนนี้เอา pocket ขึ้นก่อน โอเค แล้วก็ฮุบปุงกีเข้ามาครับ แล้วก็หมุนเลยครับ หมุนไปเลย หมุนไปเลย ดูแบบนี้ มี หมุนไปแล้วก็ค้ำนะครับ กด กดนี่หมายถึงว่าเรากดดินก็ได้ หรือเราจะกดตรงพื้นรถก็ได้นะครับ ได้หมด แต่ผมเลือกที่จะกดดินนะครับ เพราะว่าเราอยู่บนรถแล้ว อ่า ในกรณีที่ถ้าเรามาคนเดียวเราก็กดรถเลย เอ้ไป กรณีเราย้ายคนเดียว เรากดรถแล้วเราก็เลื่อนรถไปข้างหน้าเลย <coughs> ต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆวางครับ มีมีมี คุบตรงนี้ก่อนหน้าคุบตรงนี้ก่อนหน้า เออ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  เอาไปเข้า เอาไปเข้าพื้นที่ที่จะล้างครับ วันนี้ล้างก่อนล้างชั้นล่างก่อนไม่งั้นเดี๋ยว น้ำกรดกัด จอดนานก็ไม่ดี สายรั่วแล้ว มีสายรั่วแล้ว สายตัวเดินรั่วแล้วครับ อาจจะแตกแล้วแหละ แต่แตกยังไม่แรง เดี๋ยวให้เราล้างวันนี้ก็ถอดเปลี่ยน กดลอยหน่อย เออ อ่ะโอเค หมุนเลยทีนี้ โดนต้นไม้ผมไหมเนี่ย นี่ครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ เราล้างมันนี้ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ หน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย